วันที่ 3 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวค้นรายงาน พรรคไทยก้าวใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ดรเอ้ สุชัชวีร์ นั่งหัวหน้าพรรค คุณหญิงกัลยาเป็นประธานพรรค ประกาศการเมืองแบบใหม่ ไม่สร้างความขัดแย้ง พร้อมร่วมมือกับทุกฝ่าย นโยบายหลักคือ ธนูสี่ดอก หนึ่ง สร้างคนใหม่ พลิกโฉมการศึกษา เรียนฟรีถึงปริญญาตรี ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง สอง สร้างเศรษฐกิจก้าวใหม่ หนุนเทคโนโลยี นวัตกรรม และ SME ไทย สาม สร้างคุณภาพชีวิตที่ปลอดภัย สุขภาพดี ใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และสิ่งแวดล้อม สี่ สร้างค่านิยมใหม่ คนดีต้องมีที่ยืน ใช้ดิจิทัลสู้คอร์รัปชัน พรรคไทยก้าวใหม่เชื่อว่าการศึกษาและพลังความรู้คือกุญแจพาประเทศไทยก้าวใหม่ แข็งแรง และเป็นประเทศชั้นนำของโลก